เข้าหลัง
แตกไปซะมือ
อุ้ยอุ้ย
กูเลย โอ้โห
เจเนอรี่ลง
Yeah, boy. เชอร์แมนอีกหนึ่ง
ไม่ เราเรื่องนี้ในหน้าจอเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปหากินข้าวก่อนเดี๋ยวมาแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ร้อย
ไม่เข้า
แพนเซอร์4แตกหนึ่ง
เป็นคำชมที่น่าสนใจมากเลโก้เชด มีใครทำอะไร
Hello there.
ดิเกอร์แม็กได้บ้างไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ขอโทษ แพนเซอร์4ผมขอโทษ ไอ้เคระวังแพนเซอร์4นะ
คุณมองหน้าผมจนผมเขินแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
มองหน้าคิซาเควี
คนมองหน้าฉันจนฉันเขินนะอีหำเฮ้ย แปลกว่ะทำไมมันมองเห็น
ก็ไม่ดี
มันมองทะลุสโมกได้ด้วยเหรอ
โอ้ยมาตรงพี่แล้ว
เฮ้ย มันมองสโมก
ช่วยด้วยเคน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 ช่วยด้วยไม่ใช่ละมาตายละมาตายละมาตายละ
No God!
ไม่นะ
มันยิงทะลุครั้งแรกผมไม่ขึ้นแอร์บาร์ตั้งแต่ครั้งแรกจริงๆอ่ะ
ผมโดนอะไรเนี่ย นั่นใช่ไหมวะ ใช่เลย
เจอบ่อยมากเลยคุณทิกเกอร์แมนตอน
ดิกเกอร์
สักพักนึงจะอ่านเป็นดิก ดิกแมน
รอ ใจเย็น
ๆตอนนี้แต่ละคนเล่นสายเล่นประเทศอะไรเนี่ยพี่ทีเล่นไอ้
อันนี้จอน
ในจอน เดียวกันเลย มาที่พบพันในจอน
เล่นญี่ปุ่นเนาะ
ไปทั่ว
แล้วน้องริวเนี่ยน้องริวเล่นอะไรตอนไม่ถึงตอนนี้ไปไหนตอนนี้ไม่ใช่หมายถึง ตลอด
สตุ๊กโดนพี่เก็บ3รอบแล้วนะ
ปืนเฉยๆ
32
ดวงซวยยิงไม่โดนระเบิด
อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงสว่างผลแตก
รอมันโผล่ <laughs> รอมัน
เพื่อนโดนแล้ว
ข้าง
โว้เฉียดหน้า
ไอ้นั่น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 
ใช่ในนี้แหละ เล็งเป้า
เรียบร้อยอ้าว
เฮ้ยแล้วเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยรถสวีเดนคันใหม่นี่มันเป็นอะไรมากกว่าเฮ้ย
โอ้ย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่ตลอด
โอ้ย
ไอ้สวีเดนคันใหม่มันอยู่รอบนอกนะ
คนดู
จะยิงสโมกใส่ฉันเหรอ
จากไหนอ่ะ
หลังเข้า
ไปขอเด้อโอ้ รถถัง
ไอ้รถสวีเดน เฮ้ยพี่เข้ามา
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
นั่นไง ยิง
ไอ้เขาพี่จะอ้อมเหรอครับ เอาไอ้คันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อนจะตายแล้วก็ลงเครื่องบินกันเยอะ
ๆนั่นไงนั่นไง
รอ เรียบร้อย ลอยได้ระยะลอยได้ระยะ เรียบร้อย แกเสร็จ ได้ ไม่เห็นแล้ว ไม่อย่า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  อย่าทำผมอย่าทำผมเลย อย่าทำผมอย่าทำผม พี่วีไม่เห็นแล้วโอ้ย แต่ เห็นเลย เตอร์สี่ช่วยได้ไหมเนี่ยไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อย โอ้ไม่ซ่อมอัตโนมัติให้อีก เคบีอยู่ด้านหน้าอีก แมน นายเคบี
Thank you.
ยับ ตำแหน่งข้าศึก เรียบร้อย กับฐาน เอ๊ะ นิ่มนิ่ม นิ่มนิ่มนิ่ม นิ่มนิ่มโอเคโอเคนิ่ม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  โตเกียวดีฟ ยิงดีนักใช่ไหมเอาไปเลย